สวัสดีครับมื้อนี้ครูลูนลุยสวนนะครับ มาเกี่ยวข้าววันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดก็จะมาเกี่ยวข้าวนะครับ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับลมกันหนาววีวีพัดมาแดดก็จัดนะครับ แดดจัด นี่แหละครับ ลักษณะฮวงข้าว ข้าวกำลังเริ่ม โค้งเข้าหากันข้าวสวัสดีกันแล้วนะครับ ครับ หนักฮวงข้าวก็สิเนิ่งๆจักหน่อยนะครับ ครูลุยสวนพักยกก็เลยถ่ายวิดีโอขออนุญาตถ่ายวิดีโอให้ FC ดูนะครับ อันนี้คือข้าว ของชาวนาภาคอีสานนะครับ สกลนครบ้านเรานะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ ฮวงหนึ่งนี่เพิ่นว่ามีอยู่ประมาณ 120 เมตรขึ้นนะครับ ถ้าพิสูจน์กันแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาฮวงข้าวมานับนะครับแม่นอีหลีครับ100กว่าอีหลี บางคนก็ แปลกๆเนาะบางคนก็ นับเม็ดข้าวแต่ละฮวงนะครับมา ถ้าเม็ดข้าว ฮวงหนึ่งมีเม็ดข้าวประมาณ100เม็ดขึ้นไปนี่เพิ่นว่า ข้าวสมบูรณ์ดีนะครับข้าวสมบูรณ์ดี ครูลูนลุยสวนพักยกก็เลยถือ โอกาสถ่ายวิดีโอ ให้เบิ่งนิดนึงนะครับอันช่วงนี้ก็ เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับ 10 โมงกว่าๆทีมงานเกี่ยวข้าวมีอยู่ทั้งหมด 8 คนนะครับ ภาคเช้า ได้ยิน แม่ว่าภาคบ่ายนะครับจะมาเพิ่มอีกนะครับ มาเพิ่มมาช่วย ตอนนี้ไปเกี่ยวข้าวอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ภาคบ่ายก็จะมาสมทบที่นี่อีก
เบิ่งเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าว เฮ็ดน้ำหมักใส่ข้าวจะมางามแท้นี่ติ เอามีขี้ตมดิทั้งนี่พี่
ครับมื้อนี้เกี่ยวข้าวแดดจัดพอสมควรนะครับ ครูตักเกี่ยวข้าวนะครับ ขอ action หน่อยสักภาพเพิ่นว่า
เบิ่งหัวคนกับข้าว
ข้าวสูงท่วมหัวเลยว่าคนเตี้ยเนาะบาดนี้เนาะ
ปวดเหี่ยวแล้ว เอานี่มันนอนถ่าแล้วเขา นอนถ่าก็มี
เฉพาะไร่นี่ก็ประมาณ ไร่เศษๆเนาะครับไร่ใหญ่เติบอยู่ ครับ รวงข้าวก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ฮวงข้าวนะครับ ครับตอนบ่ายทีมงานพ่อแหล่เนาะครับ พาทีมงานมาเพิ่มพ่อแหล่พ่อเข็มนะครับ พาทีมงานมาเพิ่มอีก12คนนะครับรวมเป็น20คน ก็ต้องเดิน ไปเอาน้ำเอาท่ามาเสิร์ฟนะครับ ครับหิวน้ำมาฮอดวันนี้ก็ปวดแขนก็เลยพักยกนะครับพัก หิวน้ำมาเสิร์ฟคนงานเกี่ยวข้าวนะครับ ครับก็เลยขออนุญาตถ่ายวิดีโออีกนิดนึงนะครับ กับ ข้าว ในสถานการณ์จริงเนาะ เขากำลังเริ่มจะล้มนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแดดจัด เขาก็เริ่มจะล้มสีสวัสดีกันจักน้อยนะครับเขาโค้งเข้าหากัน ห่วงเขาโค้งเข้าหากันเพิ่นว่าเขาสวัสดีกัน ส่วนที่เห็นไกลๆพุ่นนะครับก็เป็นรถเกี่ยวข้าว นี่ครับ เกี่ยวข้าว ครับเกี่ยวข้าวอีสานบ้านเฮานะครับ บางคนก็มาเกี่ยวเอาแรงนะครับมาเกี่ยวเอาแรงซื่อๆครับบ่ได้ เอาเงินนะครับบ่ได้เอาค่าจ้างนะครับบางคนก็ เอาค่าจ้างนะครับวันละ300 400ก็ว่ากันไปนะครับ ครับนี่ก็พ่อไหมนะครับพ่อไหมอดีตนักการภารโรงนะครับ ตอนนี้เพิ่นเกษียณอายุราชการนะครับอายุ60ปีแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวยังคล่องแคล่วว่องไวนะครับมื้อนี้ก็มาช่วยเกี่ยวข้าวนะครับ ทีมงานพ่อไหม ครับที่เห็นใกล้ๆนี่ก็พ่อแหล่เนาะครับพ่อแหล่โอ้เกี่ยวข้าวไม่ธรรมดา ชึบชับชึบชับชึบชับเร็วนะครับเกี่ยวข้าวเร็ว <laughs> ครับสำหรับไร่นี้ก็พอดีเกี่ยวนะครับข้าวกำลังพอดีเกี่ยวเลยนะครับสีหนึ่งๆในจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็บ่ถึงกับยุ่งนะครับเกี่ยวง่ายนะครับ หญ้าก็บ่ค่อยมีนะครับข้าว
สูง170พอดีบ่
170พอดี
แก๊สสูงเท่าใดเจ้า165เกือบถึงข่อยเนาะ เขา67เขากอบ่ ต้นลำต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
พอดีหาบ
หึ
หมากหาบห่วง
พอดีหาหมากบ่ซั่น
พอดีหาบหมาก เกี่ยวง่าย
พอดีเกี่ยวง่าย
เกี่ยวง่ายเลย
เอ่อ
บ่อยากมันสิเฮามันสิเอาไปปล่อยใส่รถอีแตนเด้อครับตอนนี้ไปปล่อยใส่รถสิ ทีนี้แล้ว เป็นได้ยากอยากแก้
ผู้ยืนไทยก็จนบ่หวีดเขาเว้ย
เกี่ยวอยู่นั่นน่ะวิทย์ บ่กล้าฮอดตัวนั่นตัว
ครับมื้อนี้การเกี่ยวข้าวก็ถึงเวลาอำลาพาจากกันแล้วนะครับ4 โมงแลงนี่ปกติ ก็จะเลิกนะครับเลิกเกี่ยวข้าวถ้าเป็นการจ้างกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ทีมงานช่วยกันนะครับช่วยด้วยความมีน้ำใจนะครับด้วยความมีน้ำใจ ก็เลยเลียดเวลาให้ประมาณ5 โมงนะครับจริงๆก็จะเลิก4 โมงนะครับ4 โมงเย็นนะครับ แต่ด้วยน้ำใจนะครับด้วยน้ำใจญาติพี่น้องที่มาช่วยนะครับก็เลย จนถึง5 โมงนะครับจนถึง5 โมงเย็น เกือบเสร็จนะครับวันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณไม่เกิน3 ไร่นะครับ คงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมาเกี่ยวข้าวต่อวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ครูลูนลุยสวนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบคุณสวัสดีครับ